กากไอ้เหี้ย
ว่าอะไร
ก็สไนไม้มีอยู่กระบอกเดียวอะ
อ๋อ
เออก็กูก็บอกอยู่สไนไม้คือมีอยู่กระดอกเดียวอะ เอามึงลองแต่งดูดิไอ้เหี้ยมึงแต่งไงให้มันยิงยิงสองนัดได้ไอ้เหี้ย
สไนไม้ใช่ไหม กาแหลกสามร้อย
สไนแม่งกากเกิน ขนาดยิงระยะใกล้แม่งยิงสองนัด
ไหนแผ่นเกาะสามแผ่นนะ สามนัดแตกใช่ไหม
อืม ถ้ายิงหัวก็สองนัดก็มันก็ปกติไอ้เหี้ย แต่ถ้าเป็นใน นั่นแหละไอ้เหี้ย Barrett อ่ะมันยิงนัดเดียวไอ้เหี้ยยิงสองนัดก็แตกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สไนที่นี่แม่งกระจอกเกินนี้อ่ะ ทำไมมึงจะลองแต่งให้มันยิงแรงเหรอ
ก็ก็มึงให้กูลองใช่ไหมเออใช่สามนัดแตก
เออมึงมึงแต่งมึงแต่ง
เนี่ยปืนมัน auto นี่หว่า
ไอ้เหี้ย Barrett ก็ auto ป่ะวะ
อ๋อ Barrett auto ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
เออ เอา Barrett ก็ auto ไอ้เหี้ยยิงแรงกว่าด้วย
ไหนเพิ่มความแรงสุดๆไปเลยดิ
มึงลองเออมึงลองเพิ่มความแรงสูงสุดไปดิกูอยากรู้มันยิงได้เปล่า
ขยายความเสียหาย
พอหัวกระสุนมึงแต่งได้เยอะกว่ากูอ่ะมึงลองแต่งดูดิ เอาหัวกระสุนที่มันเพิ่มความแรงด้วยไอ้เหี้ย
ก็เนี่ยแหละ
ของกูของกูมันเป็นกระสุน อี พี อ่ะ อี พี มันไม่ได้แรงอ่ะ มันต้องเป็นกระสุนหัวดำหรืออะไรทุกอย่างอ่ะเออมันมันเขียนว่าแรงอยู่อ่ะ
เจาะเกราะเหรอ
เหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันโอเคปืนปืนหมาแล้วพี่
ใช่ปืนเหมือนกัน
โอเคทั้งก็แปลว่าปืนมันหมาแล้วพี่ไอ้เหี้ยยิงไม่แตกหมดแล้วนะนัด
แป๊บนึงนะเอ่อปืน เดี๋ยวผมแต่งอะไรไปวะ
เหี้ย พี่สัตว์กูบอกแล้วให้ test กับใครรู้ไหม test กับ bot เนี่ยนั่นแหละมึงรู้เลยว่าปืนไหนกากปืนไหนไม่ดีไอ้เหี้ย
แบตกับระเบิด
เหี้ยทนายไม้ไอ้เหี้ยกูกูเห็นว่าเป็นปืนใหม่กูคิดว่าจะดีไอ้เหี้ยโอเคไอ้เหี้ยมันก็สู้
เพี้ย
Barrett ไม่ได้ป่าวะไอ้เหี้ยปืนไม่ยังกาก
โอเคเรียบร้อย
อาจจะยิงรัวกว่า
ยิงรัวกว่าใช่
อืม
ก็ไม่มากนะ
แต่ว่าใช่แต่ก็ไม่มากไอ้เหี้ย
ผมว่า ผมว่าไม่มากอืม
ใช่มันยิงรัวกว่าแต่ก็ Barrett ก็ดีกว่าเปล่าวะ เพราะ Barrett ก็ยิงรัวแบบมันก็ช้าหน่อยเดียวเองไงเหี้ย
อืม
คือแบบหน่อยเดียวแต่ไอ้เหี้ยนั่นมันยิงสามนัดแต่ Barrett ยิงสองนัดไง
อืม
เลือก Barrett ดีกว่าไอ้เหี้ย Barrett มันยิงสองนัดไอ้เหี้ยนั่นมึงยิงสามนัดถ้าถ้า ถ้าถ้าเทียบกับการยิงคนล้มอ่ะ Barrett ก็ชนะขาดเพราะยิงแค่สองนัดไอ้เหี้ยนั่นมันยิงเร็วแต่ว่ามึงยิงตั้งสามนัดสามนัดก็ก็ก็ช้ากว่าไอ้เหี้ย ช้ากว่ากันเยอะเลย แล้วไม่ต้องเทียบกันเรื่องหัวด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ Barrett ไม่ยิงหัวนัดเดียวตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ยิงยิงนัดเดียวยังไม่แตกเลย เราแหมเรากลัวออกมาทรมานตัวเองด้วยไอ้เหี้ย แล้วมึงรู้ไหมว่าตีแรกอ่ะกลัว snipe ที่นี่ยิงคนด้วยนะมึงรู้ป่ะ
คือกูดูผ่านหลังมึงอยู่เออกูรู้ <laughs> ก่อนหนึ่งนี่
<laughs> กูยิงแม่งก่อแตกกูยิงเออใช่ถ้าเป็นเกาะหนึ่งอ่ะเออมันมันก็อันนี้อยู่แต่ก็แบบโอ้โหถ้าเป็นเกาะสามอ่ะโอเคกูน่าจะลาก่อนไอ้เหี้ยมึงถือเอทีเก้ารอกูได้เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู snipe ดันเลย
อืม
<laughs> แล้วมึงก็รอเว้ยรอให้มันเดินเดินมามึงไม่ต้องโผล่ไปเว้ย รอให้มันมาเดินมันรู้ศพกูหรือเหี้ยอะไรอ่ะเออมึงค่อยยิงแม่งไอ้เหี้ย ไม่ต้องรีบโผล่พี่เพราะไอ้พวกคิดเนี่ยมันชอบใจร้อนมันชอบมาคุยศพกูอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติไอ้เหี้ยหรือว่าโผล่ออกมาดูไอ้เหี้ย ไม่ต้องไม่ต้องโผล่ไปไอ้เหี้ยรออย่างเดียว แม่งแต่กูแม่งไอ้ลงรถไอ้เหี้ยไอ้ห่านั่นแม่งแสบที่ไหนแม่งมีระเบิดสตันไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมีมี
จะวิ่งก็วิ่งไม่ได้
เออมีระเบิดสตันซึ่งพี่ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วไงกูหมดทุกอย่างแล้ว กดดูกระเป๋าโอเคระเบิดก็ไม่มี แม่งเศร้าเลย แล้วแม่งเหลือทั้งสองคนโอ้โห เสร็จไปชุดตัวเอง โอ้โหเลเซอร์ใครวะเนี่ยเขียวอีเลย
ผมเลย
เอาลูกซองเอาเลเซอร์มาทำไม
กิน มันแต่งมาของใครไม่รู้เก็บได้
อ๋อมันแต่งมาทำไมมันแต่งอย่างนั้นวะลูกซองยังต้องใช้เลเซอร์อีกอะ
เอ้าได้ยิงระยะง่าย
อ๋อ มันเกาะกลุ่มไงพี่ถ้าแต่งแบบนี้มันเกาะกลุ่มไงไม่รู้เหรอ
เอาไม่รู้อะ เพราะเพราะปกติกูว่าจูนเอาถ้าเกิดอยากให้เกาะกลุ่ม
ๆก็เหมือนแบบ เหี้ยเลเซอร์แม่งแสบตาจริง
ขวาขวา
ๆมาแค่ไหนครับ
เต็งด้วย
มองไม่เห็นหาอะไรเลย
โอ้ยเหี้ยคนไอ้สัตว์
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ไอ้ที่ไม่ได้
เอ้ยกระตุกไอ้เหี้ย
สองฝั่งสองฝั่งพี่พี่สองพี่
ครับสองตีด้วย
ไอ้มาที่หลบเลย อยู่ไหนวะนะเฮ้ยตรงนี้ก็มี
ไอ้เหี้ยกูก็คิดกูก็คิดว่าบอท มีตีหนึ่งถอยก่อนก็ได้ ถอยซ้ายอ่ะพี่ฟุกถอยไปซ้ายเลยพี่
โอ้ยโดนแฟด
พี่อยู่ตรงที่เดิมเรา
แม่แม่ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มา
เออ ถอยถอยไปพี่
ถอยไปไหนมีแค่นี้เองเนี่ย
เฮียพี่ไม่ไม่เรา
ก็ยังอยู่กองกันเนี่ยก็ยังอยู่กองกันน่ะ
เรา เฮียไปไหนไม่ได้เลย
ไม่ก็บอกให้ถอยไปซ้ายมือออกไปซ้ายมืออะ
ซ้ายไหนเนี่ยนะ
เออรูซ้ายมืออะ
มีคน มีคนกระโดดลงมา
เอามีคนกระโดดลงมา
มีคน มีคนมีคน
เออผมบอกมีคนมีคน
ขนาดนั้นน่าจะเป็นพวกที่ยิงไอ้เติ้ลแหละ
เนี่ยวิ่งเป็นหมาเลยเมื่อกี้ อย่าปลาเล่นโอ้ดูดิ
ไม่มันเห็นเลเซอร์นัดอะ
เอาไปดิเอาไปดิเห็นเปิดโอ้ย แบบ ไม่เอามาจากเน็ตแน่เลยทำไมต้องเล่นกันอย่างนี้
มันรู้ตำแหน่งพวกกูแหละ
เกาะหมดว่ะ โอ้ย โอ้
หามึง
แบบเอ้ยมองไม่เห็นหาเลย
มันเห็นเลเซอร์นัดไอ้เหี้ย
เห็นแม่ง แม่งเอ้ย
เอ้า
เฮ้ยพี่
เอ้ย
ยังเหลือคนหนึ่งระวัง
บอกว่า ใส่ของรอ เอาลูกซองฟุกไปใช้กระบอกก็ได้นะ
ชุบเลยชุบเลย
ระยะใกล้
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ซ้ำพี่ฟุกเฉยไอ้เหี้ยกำลังเอ๋อกันนี่เหี้ย
ซ้ำฟุกเปล่า
ไม่ซ้
ฮะ ไม่มันไม่ซ้ำ
ไม่ไม่มันซ้ำมันซ้ำผมอะ
ก็ใช่ไง
ำมันเห็นไอ้นัทมันมองไม่เห็นพี่พี่ เนี่ยเป็นเงามืดอยู่
เอ้า ปืนฉันหายไปกระบอกหนึ่งอ๋ออยู่นี่ พี่ไม่มีเกาะเหรอ
ระวังหลังมานะพี่
เออฟังอยู่
เสียงเดินมันอยู่บนหัวพี่อ่ะ
เออ
หึมันยิงพี่ฟุกอะ
กูดูซ้ายดูขวาอยู่นะ โอ้โหยิงโคตรแม่นเหี้ยเข้าหัวกูยันแม่บอท
เหี้ยมันเอามันเอาไปตะแห้งเลยเหี้ย
อยู่ตรงนี้มีเกาะสาม อะไรยัง
เหี้ยปืนไม่มีเลยเหรอ
แต่ไม่มีเกาะเอาเอาปืนเอาปืนไปเอาปืน
ใครมีปืนได้บ้าง
ปืนพวกแม่ง
นี่นี่เอานี่ ผมหมดละ
เอาปืนพี่นี่หว่า
ผมเหลือแค่ลูกโม่กับลูกซองโง่ๆแล้ว
เหี้ยมันเอาสไนกูไปเล่นอีกแล้วเหรอไอ้พวกเหี้ยนี่
เอาไปด้วยเหรอ
เออ
อยู่ข้างบนเปล่า ไปมุมไหนดิ
อะหมายถึงอะไรอยู่ข้างบน
มันมีคนน่าจะอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะเนี่ย
ใช่คนอยู่ข้างบนก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอ
หาฟาร์มแผ่นเกาะก่อน
ก็นั่นแหละ เราจะไปตรงไหนก่อน
เดี๋ยวดิใจเย็น
อย่าพูด
เอา ไออันเนี้ยมีอันนี้บอกมีการ์ดเปล่า
อืม ไม่มีไม่ได้เอามา
ไม่มีใช่ไหม
ใช่
เสียงคนน่ะอยู่บนหัว
เข้าห้องเซิร์ฟเวอร์ก่อนไหม เกือบเกือบเกือบ
เซิร์ฟเวอร์จะดีเหรอพี่ถามจริง
อ่างั้นไปเข้าเข้าห้องฟาร์มก่อนก็ได้ไหมห้องตรงกลาง ไงเพราะไอ้พวกที่นี่ก็ drop แผ่นกรอบเหมือนกัน
มาแล้วก็เอามาเลย
โทษที ไม่ได้ตั้งใจเฮีย เพื่อนแม่งเดินเข้ามาด้วยระวังด้วย อันนี้เพื่อนระวังด้วยเพื่อนแม่งเดินเข้ามาสลอนเหลือเกิน อืม กดยัง เต้นเข้าใช่ไหม จะได้ตาม คนคนคน ระวังเข้าถัง
แต่ก่อดีนะ
หมดละ เกาะหมดละ
เก็บดิเก็บดิ สองร้อยดี สัตว์ดีใครอ้อมหลังวะนัดเหรอ
กู
เออ
คนเดียวเองเหรอ
เอาศพมันหายไปแล้วล่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่มีศพละ
ฮะไอตัว เอ เจ็ดสิบเก้านะ
เอ้าเดี๋ยว
เอาไม่ใช่ละเอาไม่มีใครยิงเหรอเนี่ย
ยิงให้เราแต่ไม่ลง
เอ้า
ก่อนแต่ก็เจอ
อ๋อ ก็นัดดิ
อ้าวนี่ไง อยู่นี่ไง นี่ไงอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นศพอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ยยังยังยังนอนอยู่เลยเนี่ยเห็นปะ <laughs> ยังนอนอยู่เลยเนี่ย
เออ
ยังนอนอยู่เลยเนี่ยรอรอคนมา finish team เนี่ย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 อยู่นี่ตรงกูเนี่ยเนี่ย เอาแห้งตายไปละ รอคนมา finish team เนี่ย
ก็นัดยิงก็นัดยิงไม่ใช่เหรอพี่บอกอะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวมันไม่ใช่ศพคน
ไม่รู้ว่ายิงลม
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่หว่า
ล้มก็ชื่อจีนขึ้นอยู่
อ้าวเหรอผมยิงลมเหรอ
เออ ยิงล้มดิมันมีฟุกุนี่อะไรดิ
ปืนสวยดีไว้หนู
ฟุกุแม่งมั่วไอ้เหี้ย
แฮกเสร็จแล้วใช่ไหมหรือไง
ยังยังไม่ได้แฮก
ยังโอเค เหลือสี่นาที ตีสุดท้ายแล้วมั้ง สองตีแรกน่าจะเรียบร้อยไปแล้ว เอเวลสิบห้านาที
เนี่ยแล้วสไนกูอยู่ไหนวะไม่ได้ดูศพเลย ศพพวกแม่งมีสไนไหมเนี่ย พวกชีนี่แม่งโรคจิตแม่งชอบขโมยสไนกู
<laughs> มีไหม
ไม่มีเหรอไม่มีอะ
ศพเนี่ย ศพนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน หรือมันยังเหลืออีกคนหนึ่งวะ
มันก็ยังเหลืออีกตีหนึ่งดิ
ศพ
เพราะมันไม่มีสไนกูเลย
ไม่มีเหี้ยเลย
น่าจะเหลืออีกตีหนึ่งอะ
เฮ้ยมีคนกดทางออกนั่นไง
ก็ขึ้นมาดิบอกให้ติ๊กตามอยู่เนี่ย
ขึ้นมาแล้ว ดีเลย
ตายหาให้หมดไอ้เหี้ยตายหมดเลยเออ
สามคนเลยเหรอ
โดนโดนบ้องกูตายหาหมดเลย ไหนไอ้พวกเหี้ยนี่เอาอะไรกูวะนี่สัตว์อะไรพวกมึงอยู่ไหน
<laughs> ไม่มีสักคนนี่
อะไรอยู่ไหนไอ้สัตว์ ไอ้พวกเหี้ยนี่โอ้โหมึงเอาไปทิ้งไว้ไหนเนี่ย พวกมึงนี่มันหน้าหนังหีจริงเลยวะไอ้เหี้ย เอาสไนกูไปไอ้เหี้ย เอา อาร์ พี จี ไป ไอสัตว์ข่วยปืนกูคูดาวแกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาสไนกูไปไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเป็นเหลืออีกตีหนึ่งไอ้สัตว์เจออีกเก้ากูเก็บสามเลยไอ้เหี้ย ส้นตีนเลย
ไปห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน สองนาทีกว่า
เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย รู้ไหมว่ามันมันเข้าลิฟต์กันไปแล้วนะมึงเนี่ยกูยิงอัดห้องแม่งเลยรู้ป่ะ
กระเด็นออกมานอกลิฟต์เลย
อัดแม่งคาลิฟต์เลยเหี้ยแล้วเสร็จแล้วเออพอพวกมันตายหาศพ ไอ้เกาะไอ้อะไรไอ้นั่นแม่งเด้งออกข้างนอกเลยเหี้ยกระเป๋าแม่งเด้งออกข้างนอกเลย
<laughs> ประมาทเนี่ยคนจีนด้วยนะมึงรู้เปล่าเมื่อกี้
เหรอไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยรู้อย่างเดียวคือแม่งเด้งออกมาข้างนอกเลยวะ
ศพดีดออกมาข้างนอก
เอ้าเดี๋ยว ทำไมกูเก็บแล้วมันกลายเป็นไอ้เหี้ยนี่วะช่างแม่ง
ศพดีดออกมาข้างนอกไอ้เหี้ย
อะไรเก็บหน่อย
ไหนเก็บไว้
เหี้ยโคตรมึนไอ้เก็บสไนไป เก็บแล้วแม่งมันไม่พกติดตัวแม่งทิ้งด้วยนะไอ้เหี้ย อ๋อห้องนี้มันค้นกันแล้ว อ้าวแล้วมึงไม่แฮกตู้เซฟกันไว้พวกนี้เออก็ดีเอายูพีมาไอ้สัตว์
ปืนแม่งอย่างเบาไอ้กระสุนไฟ
เหี้ยมันเอาไปหมดเลยเหี้ยแต่แม่งไม่ยอมแฮกตู้เซฟไอ้เหี้ย
เอาไปทุกอย่างแต่ไม่แฮกตู้เซฟว่า
เออแม่งเอาทุกอย่างไม่ไม่ยอมเอาตู้เซฟไปไอ้เหี้ย
ซ้ำไหนวะ
เหี้ยนัดแม่งกำลังเก็บเวลมาอยู่ใกล้ๆนัดนี่มาอยู่ตรงนี้นี่ได้ อี เอส พี
คานมาคานมา คาน
ไป
สิบสามออโต้ ยิงมันไม่ตาย
ข้างในมันกระจอกไอ้เหี้ยมันต้องยิงสองนัด โอ้โหเหี้ยโคตรเบา
อะไร
ตะไหน
นี่ออกทางเดิมที่แม่งตายนะ เชื่อนึกว่าเหลือคนสุดท้ายยังไม่ใช่เหี้ยตี้สุดท้ายเฉย ไอ้ตี้แรกที่กูยิงได้นี่มันยังไงวะ ไม่ยิงกันนะมันแบบต่างคนต่างวิ่งหนี
ไม่รู้ ก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนี้ทำไมมันไม่ยิงกันก็ไม่รู้
อาจจะเป็นคนจีนเหมือนกันนะคนจีนไม่ยิงกันเองมั้ง
เอ้ยมีเจ็ดเก้าอยู่ในนี้ด้วยไอ้เหี้ย
เออมีอะไรที่ใกล้อยู่ในนี้ด้วยวะแต่กูมีแล้วอ่ะ
เออ
เก็บไม่ได้
นั่นเดี๋ยวมีแล้วอ่ะนัดเก็บป่ะเออไอ้การ์ดดำนี่
ไหน
นั่นนะ อยู่ตรงพื้นเห็นป่ะ เอ้ย
ทีมชุบ
อ๋อเออ
รีบกดไปหน่อย
Ultra One, cargo secure.